เพื่อนๆนี่เครื่องตัดหญ้าเราใช้ไปทีนี้ มันรู้สึกว่ามันจะ สั่นๆนะครับ เราก็ คงจะเปลี่ยนเจ้าตัวนี้ดูกันลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วเราก็จะลองเร่งเครื่องดูนะครับเราจะเอาสายเอ็นรถทดลองใส่แล้วเร่งดูนะครับ มันสั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บข้างในนะเราอาจจะระบีแล้วนะครับ จะระบีมันก็ล้นออกมาครับ ก็ เราคงจะเปลี่ยนนะเราจะไปซ่อมอย่างไรไม่ได้แล้วนะเพื่อนเดี๋ยวแกะเลย
อันนี้เปลี่ยนดังลุกลักลุกลัก
มันดัง ว้าวนี่นะ จะได้ถึงดังอย่างนี้ มันเนี่ยผมก็เป็นของใหม่นะเพื่อนๆมันก็ใหม่เหมือนกันครับแต่มันก็ ยังใช้การไม่ได้ดีนะครับ นี่ก็ไม่นะมันจะเหมือนสักหน่อยนะนี่นะ ใจบ่ได้ เอาน็อตกันยังขาวจ้อยอยู่ ใช้การไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็เปลี่ยนใหม่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวหา ผมโมดิฟายมาของไม่ใช่ของมือสอง ของเราที่จะใช้อยู่เนี่ย เผามันก็ดีนะเพื่อนเนี่ยฮะก็เปลี่ยนการเผามันดีนะก็ เผามันจัดดีมันจะบดีนะ เดี๋ยวผมมั่นใจเป็นแก้หอนั่นเห็นก็ได้เอา
น่าจะเป็นแบบนี้ ในเนี่ยครับ
เนี่ย เพื่อนเราเช็คดูเพลาก็ได้เพื่อนๆเพื่อความมั่นใจนะครับ เช็คดูข้างเพลา นี่ดีนะเพลาแบบนี้ดีนะเพื่อนมัน ไม่เสียนะดูนะ ดูยังดีอยู่นะ ดูเพลาด้านนี้ครับ ดูหัวเพลาด้านใดดีไหม หัวด้านเพลาด้านในดีนะครับ นะมันนั่นบลาว่าบลานั่นบอกว่าหยอดน้ำมันนี่เนาะ
น้ำมันสองที
เดี๋ยวเราจะหยอดน้ำมัน2ทีเข้าไปด้วยนะครับเพื่อนเพราะว่า ดูแล้วมันดูมันจะแห้งๆนะเพื่อนๆดูแถวนี้นะ ตกลงตามนี้ เปลี่ยนหัวเพลาเนาะ เป็นหัวเพลาแล้วไปดูแผ่นคลัตช์เราจะแกะดูแผ่นคลัตช์ก่อนนะเพื่อนๆไป ดูกัน ยกมาทางนี้ครับเพื่อนเพราะว่าเพื่อนๆเราเดินไปทางนู้น อ๋อเรามาเช็คหน่อยนะก็เช็คแล้วแผ่นคาร์ดอีก มันมีแรงครับ มันยาวไปไหน
ตัวยาวอยู่นี่ไง
นะ
อยู่นี่
ตึ๊บ ตึ๊บ นั่งเลยเพื่อน
อยากลุกเนี่ย เจ็บ
อากาศเริ่มร้อนแล้วเนี่ย อากาศเริ่มร้อนแล้วครับเพื่อนๆกลางวันร้อนจัดครับ
กลางวัน
ตอนเช้าหนาวมากครับ ตอนนี้ก็ล้างคาบูเหมือนกันครับเพื่อนๆไหนๆเราก็ทำแล้วล้างคาบู คาบูก็ไวครับล้างไม่นาน เสร็จไว อ่ะเพื่อนๆ เอาวางนะครับ ช่วยคาร์ดก็ดีนะเพื่อนๆนะ ช่วยคาร์ดดีไม่สังเกตตัวนี้นะครับตัวนี้มันมีเอ็นเนี่ยก็เวลาขันจะยากนะเนี่ยครับเอ็นนี่นะ เมื่อกี้มันหมดนี้อ่ะ ดีอยู่ จะได้ นี่คาร์ดหมดไป 50% แล้วครับเพื่อนๆ หมด 50% แล้วเป็นไรไหวอยู่ เอาใส่กลับเข้าไปครับ คาร์ดดีสปริงคาร์ดไม่เป็นไร เช็คดูคาร์ดเรียบร้อย คาร์ดหมดไป 50% นะครับ แต่ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เรียบร้อยเพื่อนๆ เช็ครถเช็คคาร์ดเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนนี้กัน
ใส่
หัวเกียร์ครับหัวเกียร์ ใส่นี่เข้าไปก่อนครับเพื่อน
เอาสองที
ๆสองทีแล้วชโลม รุ่นสองทีอยู่ในกระป๋องนู่นสีขาวๆนู่น ให้เพื่อนๆไปหยิบเอาเพื่อนไปเจ็บขา สีขาวๆนั่น ตอนนั้นแหละ เราก็จะชโลมเพื่อน ชโลมข้างนอกเนี่ยนะเพื่อนๆนะ นี่เพื่อนๆชโลมแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไป กับหัวกับท้ายก็ไม่เป็นไรนะครับเอานะ
อะไร
นี่แหละ โอ้ขนาดนี้ เราจะไปหา ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คงจะเลิกใช้แล้วครับ อาจจะนี้ส่วนประกอบนี้ก็ใช้ได้อยู่นะเพื่อนนะตัวนี้นะ แต่ข้างในก็เราไม่ใช้ละเราก็ เก็บไว้เขียนไว้ว่า ชำรุดนะเพื่อนเดี๋ยวกลับไปใช้อีก <laughs> ถ้าถามไปใช้กับเครื่องอื่นได้ไหมก็ไม่ได้ลองนะเพื่อนไม่แน่อาจใช้เครื่องอื่นก็ได้ยังไม่ได้ลอง หัวเกียร์นี่เพื่อนนี่ผมวันนั้นผม modify เจ้าตัวนี้ไปแล้วมันเป็นตัวเล็กนะครับผม modify เป็นตัวใหญ่นะครับ น่าจะใช้ได้นะเพื่อน มัน modify นี่เนี่ยมันเป็นตัวน้อยตัวน้อยมาขันบะแน่น ต้องตัวนี้ก็ เบลออย่างนี้ก็ มันแน่นจังวะเนี่ย
มีหูอยู่ตรงนี้นะครับ หูตรงหูเรา
หลังแงงคนนี้ จะบดตรงอ่ะ
ฮะ
จะบดตรงอ่ะ ถ้าเกิดเขาเร่งเขาตัดเครื่องแล้วเร่งเบาๆมันจะ โอ้โหบ่โหเนาะต้องใส่จานเนาะ ต้องใส่จานเดี๋ยวผมขอเอาจานใส่เอ็นมาใส่ก่อนครับ ใส่กันเรียบร้อยนะครับเราทดลองแล้ว
ลองดูก่อน ชก
ขายหน้าแล้วมั้งเพื่อน อะไรกันอีกนะ เอาละเอาเรื่องละ มันลงเปล่าเนี่ย ขายหน้าแล้วเพื่อนๆ ได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
ลากขบวนเนี่ยนะนี่
บ่ดังละ วันนั้นมันทะลุทะลุนะ
คือลื้อๆ นี่เผาเลยละอ่ะ เพื่อนๆ ผ่าน สาเหตุติดยากเพราะว่าคาร์บูเรเตอร์เราไม่ได้ล้างครับ เดี๋ยวล้างคาร์บูเรเตอร์ ตัวนี้ใช้ได้ ตัวนี้ไม่ใช้ไม่ได้ละข้างในนะครับ ใช้ไม่ได้ละ เขาเรียกว่าเฟืองข้างในมันเสียนะครับเพื่อน แกะส่วนประกอบออกมาใช้ น็อตยังใช้ได้อยู่นะเพื่อน คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆ ที่รักทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ